ซื้อสลากออมสินพิเศษ หนึ่ง ปี สามแสน บาท การันตีผลตอบแทนรวม สองพันเจ็ดร้อยหกสิบ บาท การันตีถูกรางวัล หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันกับสลากออมสินพิเศษ หนึ่ง ปี ทั้งในรูปแบบใบสลากและแบบดิจิทัลลุ้นรางวัลที่ หนึ่ง มูลค่า สิบ ล้านบาทนะครับ ฝากได้ที่ธนาคารออมสินหรือแอป mymo ได้เลย ฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วย สลากออมสินพิเศษ หนึ่ง ปีทั้งในรูปแบบใบสลากและแบบดิจิทัลนะครับ เรามาไล่กัน ใบสลากเนี่ยจะเข้าสู่งวดที่ หกร้อย ยี่สิบสาม นะครับ งวดที่ หกร้อยยี่สิบสาม หน่วยละ หนึ่งร้อย บาท มีสิทธิ์ถูกรางวัลทุกๆเดือนนานถึง สิบสอง เดือนด้วยกันนะครับ แล้วก็มูลค่ารางวัลที่หนึ่งนะ สิบ ล้านบาทให้คุณได้ลุ้นเลย ส่วนสลากดิจิทัลนะครับ เข้าสู่งวดที่ หกร้อยยี่สิบสอง หน่วยละ หนึ่งร้อย บาทเช่นเดียวกัน แล้วก็ข้อดีของสลากดิจิทัลคือซื้อผ่านแอป mymo ได้เลยนะ ตื่นนอนปุ๊บก็จะ กดซื้อได้เลยทันทีโดยไม่ต้องไปที่ธนาคาร ไม่ต้องไปที่สาขาธนาคารให้ยุ่งยาก นอกนั้นก็เหมือนกันหมดนะครับ ไม่ว่าจะเงินรางวัลหรืออะไรเนี่ยเหมือนกันทุกประการ ฝากกดรายละเอียดนะครับ หลักเกณฑ์และรายละเอียดนะครับ ระยะเวลาการรับฝากตั้งแต่ ห้า กันยายน สองห้าหกแปด เป็นต้นไป ผู้มีสิทธิ์ฝากบุคคลธรรมดาอายุตั้งแต่ สิบห้า ปีขึ้นไป อายุ หนึ่ง ปีมีสิทธิ์ถูกรางวัลถึง สิบสอง ครั้งด้วยกัน ราคาต่อหน่วย หนึ่งร้อย บาทต่อหน่วย ฝากครบ หนึ่ง ปีรับดอกเบี้ย ศูนย์จุดสอง บาทต่อหน่วย ร้อยละ ศูนย์จุดสอง ต่อปีนะครับ อัตราดอกเบี้ยกรณีผิดเงื่อนไข หนึ่ง ฝากไม่ครบ หก เดือน หักส่วนลด สอง บาทต่อหน่วยนะครับ สอง ฝากครบ หก เดือนไม่ครบ หนึ่ง ปี ไม่ได้รับอัตราดอกเบี้ยนะครับ เพราะนั้นไม่ควรนะ ไม่แนะนำให้ฝากไม่ครบนะครับ จะฝากก็ฝากให้ครบไปเลย เงินรางวัลนะครับ เงินรางวัลในรอบนี้มีการปรับเงินรางวัลลงนะครับ โดย รางวัลที่ปรับเป็นรางวัลเลขท้าย สาม ตัวเนาะ หนึ่ง รางวัลจำนวน หกสิบ บาท ของเดิมมันจะเป็น เจ็ดสิบ นะ ตอนนี้เหลือ หกสิบ บาทละ รางวัลเลขท้าย สี่ ตัว หนึ่ง รางวัล สองร้อย บาท รางวัลที่ ห้า นะครับ สิบห้า รางวัลนะครับ รางวัลละ หนึ่งพัน บาท รางวัลที่สี่ สิบ รางวัล รางวัลละ สามพัน บาท รางวัลที่สาม ห้า รางวัล รางวัลละ หนึ่งหมื่น บาท รางวัลที่สอง หนึ่ง รางวัล รางวัลละ หนึ่ง ล้านบาท แล้วก็รางวัลที่หนึ่งนะครับ หนึ่ง รางวัล รางวัลละหนึ่ง สิบล้านบาทนะครับ รางวัลละ สิบ ล้าน โดยงวดและหมวดอักษรกำหนดเฉพาะรางวัลที่หนึ่งและรางวัลที่สองเท่านั้นนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นไปตามนี้เลย จะการันตีให้ถูกนะครับ เลขท้ายสามตัวนะครับ ต้องซื้อ ทั้งหมด หลักแสนนะ หนึ่งแสนเนี่ยนะครับ การันตีถูกเลขท้ายสามตัว นะครับ หนึ่งหมายเลขนะ หกสิบบาท สองแสนถูกสองหมายเลข สามแสนถูกสามหมายเลขนะครับ ไล่ไป ส่วนจะการันตีเลขท้ายสี่ตัวให้ถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือซื้อหนึ่งล้านบาท นะครับ ถามว่าทำไมถึง ซื้อ หนึ่งล้านบาทนะจะการันตีถูกเลขท้ายสี่ตัว หนึ่งล้านบาทจะถูก นะครับหนึ่งล้านบาทจะครอบคลุมทั้งหมด หนึ่งหมื่น หน่วย หนึ่งหมื่น หน่วยจะครอบคลุมเลขท้ายสี่ตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังไงก็ถูกนะครับหนึ่ง หนึ่งหมายเลขนะครับแล้วก็ถูกรางวัลเลขท้ายสามตัวด้วยนะเพราะมันควบเลยนะครับอีกสิบรางวัลนะรวมเป็นสิบเอ็ดรางวัลนี่คือถ้าจะซื้อให้ถูกรางวัลต้องซื้อแบบนี้ ดอกเบี้ยครบอายุฝากครบหนึ่งปีนะครับได้รับดอกเบี้ย ศูนย์จุดสอง บาทต่อหน่วยนะครับหรืออัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับถอนคืนจะได้หนึ่งร้อยบาทยี่สิบสตางค์นั่นเองการออกรางวัลธนาคารออมสินจะทำการออกรางวัลสลากออมสินดิจิทัลหนึ่งปีนะครับที่ธนาคารออมสินสำนักงานใหญ่ทุกวันที่สิบหกของเดือน โดยทำการถ่ายทอดผ่านสื่อออนไลน์นะครับ ซื้อสลากออมสินพิเศษหนึ่งปี สามแสน บาทจะได้รับ สามพัน หน่วย สามพัน หน่วยนั้นจะการันตีถูกรางวัลทุกงวดเลขท้ายสามตัวเลขละหกสิบบาทจำนวนทั้งหมดสามหมายเลขหกสิบคูณสามก็หนึ่งร้อยแปดสิบบาทหนึ่งร้อยแปดสิบบาทคูณสิบสองก็ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาทรับไปเลยนะครับ ครบกำหนดจะขายได้หน่วยละหนึ่งร้อยบาทยี่สิบสตางค์คูณ สามพัน หน่วยเท่ากับ สามแสนหกร้อย บาทการันตีถูกรางวัลทุกงวดหนึ่งร้อยแปดสิบบาทคูณสิบสองก็ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาทนั่นเองนะครับ สามแสนหกร้อย บาทบวก สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาทเป็น สามแสนสองพันเจ็ดร้อยหกสิบ บาทนะครับรับไปเลยนะ ก่อนจากการใครมีคำถามอะไรสามารถสอบถามกันเข้ามาได้ตลอดเวลาฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ก่อนจากการนะครับสลากออมสินพิเศษหนึ่งปีนะครับเราจะเอา ตัวนะครับเงินรางวัลต่างๆมาพูดคุยกันว่าซื้อเท่าไหร่ถึงจะถูกเท่านี้นะครับแล้วก็ถูกรางวัลไหนบ้างเราจะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนตัวเลขนะครับมาพูดคุยกันในในทุกงวดนะนะครับเราจะผลัดเปลี่ยน เพราะนั้นห้ามพลาดเด็ดขาดฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยก่อนจากกัน ASUNGHA-Review เตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับหากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับแล้วไปเจอนะครับพวกเงินกู้ออนไลน์นะครับที่ให้คุณนะครับดังต่อไปนี้ หนึ่ง เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ สอง มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับสาม พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตาหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับเพราะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อเด็ดขาดเลย มาอีกแล้วนะครับ หลอกลงทุนนะ เดี๋ยวนี้มีการหลอกลงทุนมากมาย ไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง การแอบอ้างเป็นธนาคารหน่วยงานรัฐนะครับ โดยมีโลโก้เหมือนเป๊ะเลยนะครับ ทำเลียนแบบได้เนียนมาก สอง นะครับ หลอกล่อด้วยผลตอบแทนที่สูงเกินจริงนะครับ โดยผลตอบแทนเกินกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นอีกนะนะครับ รับรองผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนนะ เยอะมากนะครับ สาม มีการหว่านล้อมให้เหยื่อตายใจ มีการลงทุนเพิ่มอีกนะครับ แรกๆมันก็จะให้คุณอยู่นะครับ เพื่อมันจะให้ปันผลกับคุณเล็กๆน้อยๆ เพื่อเป็นการซื้อใจคุณ แล้วก็ซื้อให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นนะครับ แต่สุดท้ายแล้วมันจะดึงเงินของคุณไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายไม่เหลือ สี่ นะครับ มีการบ่ายเบี่ยงไม่จ่ายเงินนะครับ และหายไปอ้างว่าขาดทุนอ้างว่ามีปัญหาระบบอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ จำเอาไว้ว่ามีสติอย่าหลงเชื่อนะครับ สอบถามข้อมูลโดยตรงจากหน่วยงานที่อาจจะถูกแอบอ้างหน่วยงานจริงนะครับ ให้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานจริง แล้วก็สาม ศึกษาข้อมูลทำความเข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุน ไม่มีการลงทุนใดนะครับ ที่ง่ายดายแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูงจำเอาไว้นะครับ สแกน คิว อาร์ Code อย่างไรให้ปลอดภัยจากมิจฉาชีพนะครับ เมื่อเราจะสแกนเพื่อจ่ายเงินต้องทำการนะครับ สแกนผ่าน Mobile Banking นะครับ และอย่าลืมตรวจสอบชื่อผู้รับโอนและยอดเงินทุกครั้งนะครับ ก่อนกดโอนเงินนะครับ แล้วก็สแกนเพื่อจุดประสงค์อื่นๆนะ มิจฉาชีพเนี่ยนะครับจะมาในรูปแบบของนะครับเว็บไซต์นะครับ มาเป็นรูปแบบของเว็บไซต์ที่เหมือนหน่วยงานนั้นจริงๆนะครับ ตัวอย่างเช่น คิว อาร์ Code ติดสติกเกอร์ทับต้นฉบับอะไรแบบนี้นะครับ ให้ระมัดระวังนะครับ ให้ระมัดระวังอย่าสแกนนะครับ อย่าสแกนเด็ดขาดนะ เพื่อป้องกันมิจฉาชีพนะครับ ดูดเงินเรานะครับ หรือเอาเงินเราไป